เลคิเซ่ไปเป็นวิทยากรแล้วทำแบบนี้หรอ เลคิเซ่ได้รับเชิญให้ไปเป็นวิทยากรบรรยายในหัวข้อ เทคโนโลยีหลอดไฟฟ้าประหยัดพลังงาน ให้กับนักศึกษาแผนกช่างไฟฟ้ากำลังระดับ ปวช หนึ่ง และ สอง จำนวน หนึ่งร้อยหกสิบห้า คน ที่วิทยาลัยเทคโนโลยีฐานเทคโนโลยี เมื่อวันศุกร์ที่ ยี่สิบเอ็ด กรกฎาคมที่ผ่านมา นอกจากทีมงานจะให้ความรู้ทางไฟฟ้าแบบจัดเต็ม พี่ๆทีม อาร์ แอนด์ ดี ก็ยังมีการสอนใช้โปรแกรมไดลักในการจำลองและคำนวณแสง แถมยังเตรียมสินค้าตัวอย่างมาสาธิตจุดเด่นให้น้องๆดู ต่อด้วยกิจกรรม เลคิเซ่ Quiz เพื่อให้น้องๆได้ร่วมสนุกและทบทวนความรู้จากวิทยากรที่มอบให้ ซึ่งน้องๆจากฐานเทคโนโลยีก็น่ารักกันมากๆ ทุกคนแข่งกันยกมือแข่งกันตอบ รับของรางวัลกันไปมากมาย เห็นแบบนี้พี่ๆทีมงานเลคิเซ่ก็ชื่นใจ เลคิเซ่ไปให้ความรู้เกี่ยวกับเทคโนโลยีประหยัดพลังงานทั้งที ก็เลยขนหลอดประหยัดไฟเบอร์ ห้า ติดไม้ติดมือไปแจกน้องๆทุกคนที่มาร่วมกิจกรรมในครั้งนี้ด้วย ที่ผ่านมาเลคิเซ่ให้ความสำคัญกับการเผยแพร่ความรู้ด้านไฟฟ้าอย่างต่อเนื่อง พี่ๆทีมงานเลคิเซ่หวังว่าความรู้และความสนุกที่มอบให้ในวันนี้ จะเป็นพื้นฐานที่ช่วยให้น้องๆ สามารถนำไปต่อยอดในสายอาชีพได้ในอนาคต ถ้าอยากให้เลคิเซ่ไปทำกิจกรรมที่ไหนอีก คอมเมนต์มาบอกกันได้เลย